ค่ะเดี๋ยวมาดูรถเก๋งโตโยต้าคันนี้กันก่อนเลยนะคะพี่ๆนี่เลยนะคะกระจังหน้าของเขานะคะ สวยงามมากนะคะตราสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะคะ ไฟหน้าไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ไฟหน้าก็นี่เลยมีไฟเลี้ยวมาให้ที่ ไฟหน้ามาให้ด้วยนะคะพี่ไฟไม่มีคราบเหลืองใช้งานได้ปกตินะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ พี่ยางก็ของดันลอปนะคะ นี่เลยสภาพสวยๆงามๆนะคะ มีกระจก แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะคะ มาดูภายในสักนิดหนึ่ง ภายในนะคะ ก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะ เบาะไม่มีรอยขาด เบาะไม่มีรอยย่นเลยนะคะ สภาพพร้อมการใช้งานค่ะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะจ๊ะ นี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พี่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วเนาะ สภาพสวยๆงามๆเลยนะคะ พี่ของน้องฝนนะคะ รถทุกคันนะคะเราขายรถสวยรถเกรดเอนะจ๊ะเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ นี่ ภายในสวยกิ้งใหม่กิ้งเลยนะจ๊ะพี่ภายในสวยดูดีนะคะ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ตให้ดูดีกว่านะคะ แกะเม็ดอาร์ตให้ดูดีกว่า เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ รับประกันว่ารถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ รับประกันว่ารถที่ร้านนะคะ เราขายรถสวยรถเกรดเอนะจ๊ะพี่ๆ ด้านหลังกันบ้างค่ะ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ตให้ดูกันก่อนดีกว่าเนาะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามค่ะนี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะ รับประกันว่ารถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะ เบาะ มี ช่องแอร์ให้ถึง2ช่องเลย มีช่องแอร์ให้2ช่องเลยนะคะพี่ๆคันนี้สวยนะคะสีดำคันนี้สวยมากเผื่อใครที่อยากได้รถเก๋งนะคะ ผ่อนแค่ 7,000 กว่านะคะ นี่เลยนะฝนจัดให้คันนี้เลยนะคะ นี่มีเซ็นเซอร์ให้2จุดนะคะ ด้านหลังนะคะ ให้ดูรายละเอียดกันแบบรอบคันประตูมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ นี่ภายในสวยนะคะพี่ ภายในสวยนะจ๊ะ นี่เลย คันนี้ผ่อน 7,000 กว่าเท่านั้นนะคะ ปี 2020 นะคะ ผ่อน 7,000 กว่าเท่านั้นนะคะพี่ รถสวยๆแบบนี้นะคะ และอีกคันนึงค่ะ คันนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะคะ คันนี้ปีใหม่นะคะ คันนี้นะคะ เก๋ง Toyota Corolla Altis 1.8 GR Sport ปี 2019 ค่ะ น้องเป็นปี 2019 นะคะ คันนี้เป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ นี่เครื่องแรงด้วย 1.8 GR Sport ปี 19 มือเดียวป้ายแดงนะคะ มือเดียวป้ายแดงคันนี้ระยะการใช้งานเพียง 62,000 เท่านั้น ระยะการใช้งาน 62,000 เท่านั้น เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้น เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะพี่ แม็กแต่งสี two-tone นะคะอู้ตัวนี้อีกแล้ว นี่กระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วย ประตูมือจับเป็นโครเมียมนะคะ เปิดปิดได้ด้วย smart keyless นี่ปิดตรงนี้ได้ใช้งานได้ปกตินะคะ มันดังแล้วเมื่อกี้เพราะกุญแจอยู่ด้านในนะคะพี่คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะ นี่มีสีแดงๆมาให้ด้วย ที่เบาะนะคะ เป็นลวดลายของเขาเนาะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเกียร์ออโต้ที่วางแก้วน้ำ2ช่องเบรกมือไฟฟ้านะคะ เป็นเครื่อง 1.8 GR Sport นะคะหน้าจอใหญ่โตมากแม่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้นะคะ ปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะคะ ฝั่งคนขับนะ ฝั่งคนขับนะคะ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์ตให้ดู นี่เลยจ้าเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ เรียงตัวได้สวยงามมากค่ะพี่ๆนี่เลย รับประกันนะคะว่ารถที่ร้านไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ หากพี่ๆซื้อไปนะคะ ตรวจเจอทางร้านรับซื้อคืนจ้า นี่เลยนะคะ นี่เลยนะคะ โอเคค่ะด้านหน้าเนาะ ด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะได้ในส่วนของเบาะหนังนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ สภาพคงสวยงามค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ มีช่องแอร์ให้ถึง2ช่องนะคะ ด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะคะ นี่สภาพ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมนะจ๊ะ น็อตเดิมจากป้ายแดงเลยนะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะ มีสปอยเลอร์มีสเกิร์ตมาให้นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้2จุดนะคะ นี่เป็นตัว GR Sport นะคะ นี่เลย ด้านหลังก็คาดด้วยโครเมียมสวยงามมากพี่ๆสวยงามมาก กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ กดเปิดตรงนี้ได้เลย นี่กว้างขวางมากค่ะ มีประแจมีแม่แรงมีอะไรมาให้ครบเลยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ มีมาให้ครบเลยเนาะ สภาพคงสวยงามนะจ๊ะ นี่เลย อันนี้เป็นเครื่อง 1.8 GR Sport นะคะพี่ นี่ตรงนี้ก็ประตูที่ก็คาดด้วยโครเมียมนะคะ สวยงามมากประตูมือจับก็เป็นโครเมียมนะคะ เปิดปิดได้ด้วย smart keyless นะคะ ข้างหลัง นี่เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังนะ แบบนี้เลยค่ะพี่ รับประกันนะคะ เครื่องยนต์และเกียร์ให้ 2 ปี 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนค่ะ รับประกันโครงสร้างหลักค่ะว่ารถที่ร้านไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ 100% ค่ะ หากพี่ๆซื้อไปนะคะ ตรวจเจอทางร้านรับซื้อคืนจ้า ด้านหลังนี่เลยไปด้านหน้านะคะ นี่เลยค่ะพี่ ด้านหน้าเนาะสภาพสวยงามนะคะเผื่อใครที่แบบว่าอยากได้รถเก๋งซีดานนะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะเพราะว่าภายในของเขาดีไซน์ของเขานะคะโฉบเฉี่ยวมากนะคะพี่ๆรูปทรงดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะคะ ภายในสวยดูดีมากค่ะ ลูกเล่นของเขาเป็นซีดานสุดหรูเลยอะ่ะพูดถึงอัลติสแล้วก็คันนี้ก็เป็น GR Sport ด้วยนะคะ คันนี้เป็น GR Sport ด้วยนะคะพี่ สุดหรูเลยนะคะ สุดหรูเลย นี่เลยค่ะ สภาพรถสวยๆแบบนี้นะคะ หาไม่ได้แล้วเนาะ นี่ เลยนี่เลย ประตูก็สวยงามนะจ๊ะ ใครสนใจคันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis 1.8 GR Sport คันนี้นะคะ ปี 2019 ราคาเพียง 639,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจก็สามารถแคปหน้าจอทักหาน้องฝนได้นะคะอ่ะ ตัวไฮไลท์กันบ้าง ตัวไฮไลท์วันนี้นะคะ คันนี้เลยค่ะ Toyota Corolla Altis นะคะ 1.8 Entry เป็นตัวไฮบริดนะ คันนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ กระจังหน้าเห็นไหม ดูกระจังหน้าน้องก่อน มีสีฟ้าๆด้วยนะคะ คันนี้นะคะ มือเดียวป้ายแดง ปี 2020 ราคาอยู่ที่ 549,000 บาทเท่านั้น 549,000 บาทเท่านั้น เป็นมือเดียวป้ายแดงนะคะ มือเดียวป้ายแดงเนาะ ปี 2020 นะคะ ผ่อนแค่ 9,000 กว่าเท่านั้น เดี๋ยวน้องฝนพาดูรอบคันกันดีกว่านะคะ นี่เลย ตัวไฮบริดนะคะ กระจกมองข้างก็มีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ ประตูมือจับเป็นโครเมียมเปิดปิดได้ด้วย smart keyless นะคะพี่ๆมาดูด้านใน ด้านในของเขา เบาะหนังนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ มี ปุ่มไอเบรกมือไฟฟ้านะคะ นี่เลย สภาพรถนะคะของเสรีไทยสวยทุกคันค่ะพี่เดี๋ยวน้ำฝนแกะเม็ดอาร์ตให้ดูดีกว่านะจ๊ะ นี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ เรียงตัวได้อย่างสวยงามมากค่ะพี่ๆ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะ เผื่อใครที่อยากได้รถเก๋งนะคะ เอาไปใช้งานนะคะ ก็คันนี้เป็นไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ปี 2020 ปีใหม่ด้วย เดี๋ยวนะคะขออนุญาต เก็บนิดนึง เม็ดอาร์ตก็กลมสวยงามนะจ๊ะ ภายในก็สะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีขาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยสภาพสวยมากค่ะ อ่ะ ด้านหลัง เบาะนะคะ ด้านหลังก็สภาพสวยงามค่ะ นี่เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แอร์ก็มี2ช่องนะคะ นี่เลยสภาพ พูดถึงอันติสนะคะน้องฝนต้องยกให้ระบบความปลอดภัยของเขา มีแอร์แบ็กให้ถึง 8 ใบเลยนะคะ ข้อดีของอันติสนะคะ ระบบความปลอดภัยคือดีมากนะคะ ใครได้ไปนะคะ ก็ถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะคะสำหรับรถเก๋ง Toyota Corolla Altis นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 1.6 หรือว่าเครื่อง 1.8 นะคะ ทั้งตัว GR Sport และตัว Hybrid เลยค่ะพี่ๆมีครบเลยนะคะ ที่ร้านตอนนี้นะคะ พี่ๆอยากได้แบบไหนอยากได้สเปคอะไรนะคะ ตอนนี้นะคะที่ร้านของน้องฝนนะคะ มีให้เลือกหลายคันหลายสีหลายปีเลยนะคะ พี่สนใจก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ ของน้องฝนนะคะ มีทั้งหมด 4 สาขาค่ะ สาขาสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีหนองจอกนะคะ แล้วก็โซนภาคอีสานอยู่บุรีรัมย์นะคะ แล้วก็น้องอยู่ที่สุราษฎร์ธานีค่ะ ด้านหลังนะคะ นี่เลย โคโรล่าอันติสนะคะ นี่คาดด้วยโครเมียม เป็นตัวไฮบริดนะจ๊ะพี่ ด้านหลังก็กดเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่เลย ข้างหลังคือกว้างมาก กว้างมากๆ มีอะไรมาให้บ้างล้อสแปร์อะไหล่แม่แรงมีมาให้ครบเลยนะคะ อุปกรณ์มีมาให้ครบเลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ เม็ดอาร์ตอะไรก็ยังอยู่ครบนะคะ ข้างหลังคือกว้างขวางมากพี่ๆ <coughs> แผ่นกันความร้อนก็คงสภาพสวยงามนะจ๊ะ นี่เลยค่ะพี่ๆเผื่อใครที่แบบว่าอยากได้รถเก๋งนะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทุกคนตามหากันอยู่เนาะสภาพรถสวยๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะคะพี่ต้องมาที่เสรีไทยเท่านั้นนะคะ รถสวยรถเกรด A แบบนี้นะคะ สเปคแบบนี้นะคะ หาไม่ได้แล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยย่นนะคะ สภาพคงสวยงามนี่ แบบนี้เลยค่ะ ประตูมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ เปิดปิดได้ด้วย smart keyless นะคะ นี่ ดีไซน์ของเขาก็คือ ต้องยกให้เลยนะคะสำหรับเก๋งอันติสนะคะ ดีไซน์สวยมาก สวยมากๆเลยนะคะพี่ นี่ทั้ง3คันนะคะ ใครที่สนใจคันไหนอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามน้องฝนได้นะคะ รถที่ร้านมีให้เลือกหลายคันมากนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะอันติสเนาะรุ่นอื่นก็มีนะคะ แต่ใครที่สนใจอันติสนะคะ วันนี้น้องฝนมาให้ดูอันติสนะคะ ทั้ง3รุ่นเลย มีทั้ง 1.6G 1.8 GR Sport 1.8 ตัว Entry Hybrid นั่นเองค่ะพี่ๆ ใครที่สนใจนะคะ รถเก๋งอยู่นะคะ ก็สามารถสอบถามน้องฝนได้นะคะ ไม่ว่าพี่อยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไร ก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะ ที่ร้านเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ยินดีค่ะ ไม่ว่าอาชีพอะไรนะคะ ก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพไปเดี๋ยวน้องฝนพาไปดูรถแบบ รอบคันกันสักนิดหนึ่งดีกว่านะจ๊ะเมื่อกี้น้องให้น้องพูดแล้วเนาะแต่เนี้ยน้องจะพาดูแบบรอบคันสักนิดหนึ่งนะคะ นี่เลยคันนี้นะคะ 1.6G นะคะคันนี้เดี๋ยวพาดูก่อนเลยนะคะ สวยจริงๆเลยนะคะพี่น้ำฝนไม่ได้โมเมนะคะเราขายรถสวยรถเกรด A นะคะพี่ รถสวยนะคะ ไม่สวยไม่เอามาขายนะคะต้องให้สวยจริงๆถึงเอามาขายสวยไม่พอนะคะรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้รับประกันว่ารถไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะพี่หากซื้อไปตรวจเจอทางร้านรับซื้อคืนจ้ะคันที่2คันนี้เป็นตัว GR Sport นะคะ นี่เลยค่ะ นี่ ภายนอกก็สวยนะคะภายในสวยยิ่งกว่าค่ะพี่ๆ นี่เลย คันนี้นะคะ Toyota Corolla Altis 1.8 GR Sport นะคะปี 2019 ค่ะสวยมากๆคันนี้นะจ๊ะและคันต่อไปค่ะคันนี้เลย1 Toyota Corolla Altis 1.8 Entry คันนี้เป็นตัว Hybrid นะคะเดี๋ยวน้ำฝนพาดูรอบคัน คันนี้เป็นสีดำสวยด้วยคันนี้เป็นตัว Hybrid ตัวที่เขาหากันเยอะเลยนะคะพี่ ตัวที่คนหากันเยอะนะจ๊ะ เดี๋ยวพาดูสีขาวสักคันหนึ่งดีกว่าเนาะ นี่ให้ดูสีดำกันก่อนนะคะ นี่นะคะสีดำไปเดี๋ยวน้ำฝนพาดูสีขาวสักคันหนึ่งนะคะ สีขาวของน้องก็มีนะคะพี่สีขาวนะคะ คันนี้เป็นสีขาวนะคะ Toyota Corolla Altis 1.6G ค่ะคันนี้นะคะเป็นปี 2016 ค่ะปี 2016 คันนี้นะคะราคาเพียง 369,000 บาทเท่านั้นค่ะผ่อนแค่ 6,000 กว่าเท่านั้นนะคะผ่อนถูกมากนะคะเผื่อใครที่แบบว่าอยากได้รถเก๋งผ่อนถูกๆนะคะคันนี้เลยนะคะพี่คันนี้นะคะรถสวยสภาพเกรด A นะคะ เดี๋ยวน้ำฝนพาดูรอบคันนะคะคันนี้ก็จะแตกต่างกับตัวอื่นเนาะอันนี้ยังเป็นโฉมหน้าเก่าอยู่นะคะพี่กระจังหน้าก็จะเป็นสามก้านแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เดี๋ยวให้ดูภายในสักนิดหนึ่ง นี่มันจะแตกต่างกับตัวอื่นนะคะพี่อันนี้เป็นโฉมหน้าเก่าอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ ของน้องก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ 1.6G นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้2จุดนะคะพี่ๆ สำหรับใครที่สนใจรถเก๋งอยู่นะคะอยากจะสอบถามนะคะติดต่อน้ำฝนได้เลยค่ะ 081-093-2445 081-093-2445 เบอร์นี้ add บ้านเขียวเบอร์นี้ add ไลน์กันได้นะคะสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้ำฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ